สวัสดีครับแฟนคลับ สิบสอง ราศีครับ ผมณัฐการแก้วเพิ่มนะครับ ดูดวง สิบสอง ราศีนะครับ วันนี้มาพัทยาถือโอกาสดูดวงนะครับ แล้วก็มาดู รีวิวจากคนที่มาดูดวงนะครับนะสวัสดีอาจารย์จากวันที่ดูดวงกับอาจารย์ตอนนี้ตรงทุกเรื่องเลย ล่าสุดชื่อเสียงเกียรติยศมาพร้อมกันเลยค่ะ มีฝรั่งมาขอมั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เขาเป็นคนชาวอเมริกันนะครับ นี่นะครับพิธีมั่นก็นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ ไลน์เข้ามาแจ้งนะครับ แล้วก็จะมาดูดวงต่อนะครับ ว่า นี่ที่ พัทยานะครับ นะ Curve Beach นะพัทยาเมื่อก่อนเป็น Glass House นะครับ ผมมาที่นี่ตั้งแต่ตอนเป็นปะการังเงียบๆนะครับ ไม่มีฝรั่งไม่ค่อยมีคนไทยเท่าไหร่ แต่มีร้านอาหารปะการังที่นี่อร่อยมากนะครับ มาทำงานที่พัทยาผมแวะทานทุกครั้งนะครับ แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ ดูพัดดูมัน หรูหราอลังการมากกว่าเดิม เมื่อก่อนเงียบ ทั้งคนไทยทั้งฝรั่งไม่ค่อยมากันนะครับ นะมีคนรู้ตรงนี้ไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เขาทำแต่ละที่เมื่อก่อนมีโรงแรมเล็กๆนะครับ ห้าหกชั้นนะตอนนี้ทุบทิ้งไปแล้วนะครับ แล้วก็มีรีสอร์ทเป็นหลังๆนะครับ ประมาณห้าหกหลัง ตอนนี้ทำเป็นสไตล์โมเดิร์นหมดแล้วครับ เป็นฝรั่งหมดแล้วนะ นี่คือ นะ แล้วก็ มาดูดวง สิบสอง ราศีเอาแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ราศีเมษการงานก็ยังโดดเด่นอยู่นะครับ ดาวพฤหัส ยังอยู่เรือนกัมมะนะครับ กับดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรอยู่เรือนกัมมะ การงานยังมั่นคงนะครับ ยกเว้นดาวเสาร์ใครเป็นกาลีหรือเป็นดาวลอยจากอริมรณะวินาศก็บางคนก็การงานมีปัญหาหนักทีเดียวนะครับ แต่ช่วงดาวพฤหัสเข้ากัมมะเป็นปัสสาวะเกณฑ์นะครับ ตั้งแต่กันยาตั้งแต่ปลายเดือนกันยาจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ การงานยังโอเคอยู่นะครับ ขยับขยายได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนราศี ด้านการเงินนะครับ ช่วงที่ผ่านมา ชาว เมษใช้จ่ายเงินเยอะนะครับ เพราะดาวการเงินเข้ามรณะนะ จากนี้ไปการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับ บริหารจัดการการเงินดีขึ้นนะครับ ที่ผ่านมารายจ่ายเยอะนะครับ มีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเยอะ ราศีพฤษภการงานก็ยังดีนะครับ ดาวการงานยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ แต่ก็ระวังสุขภาพนิดนึง ราหูทับลัคนานะครับ ถ้าราหูใครมาจากอริมรณะวินาศก็อาจจะทำให้เกิด เ เจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับ ด้านการเงินนะครับดาวการเงินตอนนี้จรอยู่อรินะครับ ที่ผ่านมาการเงินดีมากนะครับดาวการเงินเป็นเกษตรและมหาอุดนะครับ แต่จากนี้ไปดาวการเงินจรเข้าอริแล้วนะครับตั้งแต่สามสิบตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ทำให้มีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเยอะนะครับ ราศีมิถุนนะครับราศีมิถุน ตอนนี้ดาวประจำตัวก็จรเข้าปุตตะก็ยังแฮปปี้ดีอยู่นะครับยังมีความสุข แต่ก็ระวัง หรืออุบัติเหตุเจ็บป่วยบ้างแล้วกันนะครับเพราะดาว ประจำตัวมาทับดาวอาทิตย์เล็งกับดาวมฤตยูแล้วก็ดาวอังคารด้วยนะครับ ด้านการเงินการเงินก็ยัง โอเคนะครับการเงินการทองก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับ ดาวลาภะจรอยู่เรือน ราศีกรกฎนะครับในช่วงที่ผ่านมาเสาเล็งลัคนาเนี่ยนะครับ บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องคู่บ้างนะครับแต่ดาวพฤหัสจรเข้ามาเล็งก็ทำให้ ดวงดีขึ้นนะครับ ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นทุกด้านนะครับ คนโสดก็มีโอกาสได้พบคู่เหมือนกันนะครับ การเงิน ดาวการเงินก็ยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับแต่ดาวการเงินช่วงนี้ไปทับ กับดาวคู่ศัตรูเล็งกับดาวมฤตยูการเงินอาจจะผันผวนบ้างนะครับ ราศีสิงห์นะครับ ช่วงนี้ดาวประจำตัวโยกหน้าลัคนานะครับ ดาว ดาวการเงินก็ยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับการงานก็ยังโอเคนะ แต่เนื่องจากดาวพฤหัสเดิมที่เล็งลัคนาตอนนี้จรเข้าอรินะครับก็ระวังมีปัญหาขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นช่วงจังหวะที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเจ็บป่วยก็ได้จนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับดวงก็จะดีขึ้นดาวพฤหัสมาเล็งเหมือนเดิมนะครับ ราศีกันนะครับตอนนี้ดาวประจำตัวจรเข้าเรือนการเงินนะครับก็ทำให้ขยันในการหาเงินคิดถึงแต่การ ทำมาหากินนะครับ ทั้งงานงานการทั้งงานทั้งเงินจะเข้ามาเยอะหน่อยช่วงนี้นะครับ ราศีตุล ราศีตุล ช่วงนี้ดาวทับลัคนาเป็นดาวคู่ศัตรูนะครับทั้งอาทิตย์อังคารต้องระวังเรื่องสุขภาพหน่อยนะครับ ดาวประจำตัว เป็นสามกับลัคนาได้ปฐมเกณฑ์ดวงเด่นนะครับแถมได้ปฐมเกณฑ์ถึงสองดวงนะครับดาวพฤหัสเป็นสี่ลัคนาด้วยช่วงนี้โดดเด่นนะครับ ดวงดีมากนะครับทางด้านการงานการเงินโดดเด่นทีเดียวนะครับ ส่วนราศี พิจิกนะครับโอ้วันนี้อาจจะโชคดีก็ได้นะครับพิจิกนะ นะ ราศีพิจิก แต่ว่าดาวเข้ามาวินาศกันเยอะในช่วงนี้นะครับดาวประจำตัว ก็เข้าวินาศนะครับ ทับดาวอาทิตย์นะก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับเล็งกับดาวมฤตยูด้วยนะครับ แถมดาววินาศเข้ากระดุมพระนะมีเหตุให้ใช้จ่ายเงินเยอะเหมือนกันนะครับดาวมรณะเข้ากระดุมพระนะครับ แต่ก็ขยันหาเงินเหมือนกันนะครับดาวเนื่องจากดาว พระศุกร์เนี่ยนะเป็นมหาจักรนะครับก็ทำให้ขยันกระตือรือร้นในการทำงานหาเงินนะครับ ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ ก็การงานการเงินก็ยังไปได้ดีอยู่นะครับ แต่ก็ระวังถูก ใส่ร้ายป้ายสีนะครับดาวพุธ เข้าวินาศนะครับ แต่ก็ยังดีดาวอังคารเข้าวินาศตรงนี้ก็ถือว่าได้ดวงกีตาเกณฑ์กีตาอุดมเกณฑ์นะครับดวงยังเข้มแข็งอยู่นะ ลัคนาราศีพิจิกนะครับ แถมราหูเล็งลัคนายังดวงได้ กีตาเกณฑ์และกีตาอุดมเกณฑ์นะครับการเงินการทองยังโอเคยังไปได้ดีนะครับ ดาวการเงินยังโยกหน้าลัคนานะครับ ก็ ราศีธนูนะครับดาวประจำตัวอยู่เรือนการเงินนะครับก็ทำให้ขยันขันแข็งในการทำมาหากินหาเงินนะครับ แต่ดาวเสาร์อยู่การเงินเนี่ยนะครับการเงินก็อาจจะ ราศีธนู ดาว กัมมะเข้าลาภะด้วยนะครับการงานโดดเด่นงานคือเงินเงินคืองานนะครับ แต่ดาวการเงินเนี่ยนะครับดาวเสาร์เป็นเกษตรถ้าดาวเสาร์เดิมของใครดีเป็นเกษตรมหาอุดมาจากราชาโชคหรือจรเป็นศรีก็มีโอกาสได้ ทรัพย์สินก้อนใหญ่นะครับ แถมดาวพฤหัสเข้าการเงินด้วยช่วงนี้การเงินก็ยังไปได้ดีนะครับ ราศีมังกรนะครับมังกรตอนนี้ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ทับลัคนานะครับถ้าดาวพฤหัสกับดาวเสาร์เดิมดีก็ค่อนข้างจะโชคดีทีเดียวนะครับ ชีวิตเริ่มมีความสุขมีความสมหวังมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับ การงาน ก็ยังโดดเด่นนะครับ เพราะดาวการงาน เป็นมหาจักรนะครับแต่อยู่เรือนวินาศก็ระวังการงานเสียหายบ้างแล้วกันนะครับช่วงนี้ถ้าใครอยู่เบื้องหลัง นะครับจะประสบความสำเร็จหรืองานด้านที่ปรึกษานะครับงานด้านต่างประเทศก็จะทำได้ดีนะครับ ราศีกุมนะครับตอนนี้ ดาวประจำตัวไปอยู่พันธุนะครับเป็นนิดนะก็ยัง ยัง ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะดาวพฤหัสเข้าวินาศนะครับดาวเสาร์ก็อยู่วินาศนะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะครับ มีหลายคนที่ช่วงดาวพฤหัสเข้าวินาศคนราศีกุมบางคนก็ติดโควิดนะครับ นะมีหลายคนที่มาดูดวงกับผมบางคนเกือบเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับ สลบไปสองอาทิตย์ก็มีนะครับ ราศีกุมดวงก็จะดีขึ้นจริงๆก็ หลังจากวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับดาวดาวกระดุมพระลาภะมาทับลัคนาดาวพฤหัสทับลัคนาช่วงนั้นดวงดีมากนะครับการเงินการทองจะเข้ามาเยอะนะครับ ราศีมีนนะครับดาวประจำตัวเข้าลาภะนะที่ผ่านมาชาวมีนค่อนข้างเจอปัญหาหนักนะครับบางคนตกงานการงานมีปัญหานะครับ พอดาวกัมมะเข้าวินาศด้วยดาวบางคนเจ็บป่วยก็มีนะครับ คน บางคนก็ติดโควิดนะเจ็บป่วยหนัก อาการสาหัสนะครับมาดูดวงกับผมนะครับ เขาแจ้งเขาเล่าให้ฟังนะครับ พอดาวประจำตัวเข้าวินาศนะครับ ดวง ช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชาวมีนนะครับใครที่กำลังหางานทำก็มีโอกาสได้งานทำนะครับพอดาวกัมมะเข้าลาภะนะครับ คนจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองนะครับ ดวงจะดีไป จนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนะครับพอหลังแปดพฤศจิกายนไปแล้วดาวพฤหัสเข้าวินาศอีกนะครับก็เป็นจังหวะที่ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะดีอีกทีก็ต้องรอ ปีหน้านะครับ เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไปดวงจะดียาวไปอีกห้าปีนะครับขอเป็นกำลังใจให้ทุกราศี สู้ๆนะครับนะปัญหาโควิดก็เริ่มลดน้อยลงแล้วนะครับ ขอให้อยู่อย่างมีความหวังมีกำลังใจนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังคลี่คลายไปทางที่ดีไม่ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเรื่องเศรษฐกิจนะครับ ทุกนะทุกอย่างกำลัง ราศีที่ยังต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเจ็บป่วยหรือสุขภาพนะครับเนื่องจากมีดาวบาปเคราะห์ทับลัคนาอยู่ก็คือ ราศี ราศีเมษนะครับมฤตยูทับลัคนานะครับแถมมีอาทิตย์กับอังคารเล็งลัคนาก็ระวังมีปัญหากับคู่ด้วยนะครับ คู่ครองคู่ค้าหรือหุ้นส่วนนะครับ ราศี พฤษภนะครับพฤษภนี่ก็ ราหูทับลัคนานะครับนะก็ระมัดระวังหน่อยขับรถขับราก็ อย่าประมาทนะครับ แถมดาวประจำตัวเข้ามรณะด้วยในช่วงนี้นะครับ มีโอกาสเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับ เรื่องโควิดก็อย่าประมาทนะครับนะตอนนี้ถึงแม้จะลดลงแต่ก็อย่ากาดตกนะครับ ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายนะครับ ไม่ใช่ของเล่นนะครับโควิด อีกราศีที่ต้องระมัดระวังราศีตุลนะครับ ดาวอังคารกับดาวอาทิตย์ดาวเกี่ยวกับมฤตยูเล็งเนี่ยนะครับเป็นดาวสามดวงเกี่ยวกับอุบัติเหตุ เจ็บป่วยหรือการผ่าตัดนะครับ แถมดาวเสาร์ทำมุมจตุโกณด้วยนะครับ นะแล้วก็สี่ราศีหลักๆที่ยังเหนื่อยเครียดอยู่ในช่วงนี้ครับราศีเมษกรกฎตุล และมังกรนะครับเนื่องจากดาวทำมุมจตุโกณนะครับ ดาวทำมุมจตุโกณหมายถึงในมุมที่ตึงเครียดมุมปะทะนะครับ มุมขัดแย้งนะครับชีวิตค่อนข้างจะยุ่งเหยิงหน่อยนะครับแต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับถือว่า ดวง ราศีหลักๆตอนนี้จริงๆแล้ว ดาวพฤหัสก็ทำมุมจตุโกณก็ยังให้คุณอยู่นะครับ ถึงแม้จะมีความตึงเครียด แต่สถานการณ์จะคลี่คลายไปทางที่ดีขึ้นนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกราศีนะครับ ขอให้โชคดีถูกหวยถูกลอตเตอรี่วันนี้ด้วยนะครับวันนี้วันจันทร์เป็นวันอธิบดีนะครับ ถือว่าเป็นวันที่พวกเรามีโอกาสที่จะโชคดีมีได้เฮนะครับ และช่วงนี้เป็นเทศกาล ทอดกฐินนะครับ ก็ขอให้พวกเราหมั่นทำบุญนะครับเข้าวัดเข้าวาโอกาสทองของชีวิตนะครับมีโอกาสได้ทำบุญกฐินคือบุญใหญ่นะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ วัดแต่ละวัดมีครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้น เป็นการสร้างบุญสร้างกุศลอย่ารู้ร้างนะครับ เพิ่ม บุญบารมีนะครับทำให้ชีวิตดีขึ้นดวงดีขึ้นนะครับชีวิตเราจะประสบความสำเร็จเจริญก้าวหน้าก็ขึ้นอยู่กับการสร้างคุณงามความดีนะครับ ขอให้ทุกราศีโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ